เวลา 10:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงประจำปีการศึกษา 2562 ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ1คนพระราชทานรางวัลเชิดชูเกียรติตุงทองคำแก่แพทย์ผู้มีบทบาทในการก่อตั้งสำนักวิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง แล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีซึ่งปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษารวมทั้งสิ้น 3,252 คน โดยมีนางสาวนันทพรก้อนรำบัณฑิตพิการทางการมองเห็นสำเร็จการศึกษาสาขาวิชาการสอนภาษาจีนเป็นคนแรกของประเทศไทย ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญว่าความรู้ความสามารถที่บัณฑิตได้รับจากการศึกษาเล่าเรียนนั้นเป็นสิ่งที่แต่ละคนจะได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและในการทำงานตลอดจนการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นอาจส่งผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้างจำเป็นต้องอาศัยความรู้ความสามารถหลากหลายสาขามาปฏิบัติแก้ไขให้สำเร็จผล บัณฑิตทุกคนจึงควรจะได้นำความรู้ความสามารถที่มีอยู่มาใช้ให้ประสานส่งเสริมกันและร่วมมือร่วมความคิดอ่านกันด้วยความสามัคคีกลมเกลียว ถ้าแต่ละคนพร้อมที่จะร่วมแรงร่วมใจกันโดยมีเป้าหมายร่วมกันคือประโยชน์ของส่วนรวมแล้วก็เป็นอันหวังได้ว่าบ้านเมืองเราจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาและพัฒนาก้าวหน้าขึ้นได้อย่างร่มเย็นเป็นผาสุก เวลา 14:25 น.ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งที่กองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ 4 ตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงมีเขตบริการ1หมู่บ้านคือบ้านหัวแม่คำส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้งลีซออาคาลาฮูและมีนักเรียนชนเผ่าชาติพันธุ์ม้งจากประเทศเพื่อนบ้าน 14 คนมาเรียนร่วมและพักค้างเป็นนักเรียนบ้านไกลปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 187 คนครู 12 คนส่วนใหญ่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสามารถสื่อสารภาษาถิ่นสอนและดูแลนักเรียนได้เป็นอย่างดี ช่วงสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่ไม่พบการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงเรียนจัดการสอนได้ตามปกติ ผลการดำเนินงานโครงการเพิ่มผลผลิตอาหารของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 32 มี 17 แห่ง ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ดีเพียงพอต่อความต้องการ มีบางแห่งต้องปรับปรุงแก้ไข เช่น เพิ่มพื้นที่เพาะปลูกในที่ราชพัสดุ และใช้พื้นที่ว่างเปล่าของหมู่บ้านให้เกิดประโยชน์ ด้านการประเมินทักษะการฟังและพูดภาษาไทยยังต้องปรับปรุงด้วยการสอนเสริมในรายบุคคลที่พัฒนาการช้า ด้านการตรวจสอบคุณภาพน้ำพบว่าบางโรงเรียนคุณภาพน้ำไม่ผ่านเกณฑ์ แก้ไขโดยเติมคลอรีนลงในถังพักน้ำดูดตะกอนทิ้งทำความสะอาดเครื่องกรองน้ำสม่ำเสมอ เปลี่ยนไส้กรองตามระยะเวลาที่กำหนด สำหรับห้องเรียนประถมศึกษาปีที่ 6 ได้สาธิตการสอนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม นักเรียนจะได้ฝึกการคูณทศนิยม เรียนรู้เรื่องสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม กิจกรรมฝึกอาชีพนักเรียนสอนทำขนมคุกกี้งาขี้ม่อน ซึ่งมีมากในหมู่บ้าน ต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มทำเป็นคุกกี้ส่งจำหน่ายสหกรณ์โรงเรียน ช่วยฝึกกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ สร้างทักษะอาชีพ และความสามัคคีในการทำงานร่วมกันของนักเรียน ส่วนห้องสมุดมีหนังสือ 3,189 เล่ม จัดหมวดหมู่ตามแถบสี ระบบทศนิยมติวอี้ มีมุมสมเด็จย่า มุมหนังสือพระราชทาน มุมสื่อ 60 พรรษา มุมหนังสือสำหรับครู เพื่อให้ครูได้อ่านเพิ่มพูนความรู้ เพิ่มทักษะการสอนให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีตู้หนังสือและแบบเรียนชั้นมัธยมศึกษาพระราชทาน ซึ่งโรงเรียนได้ประชาสัมพันธ์ผ่านชมรมศิษย์เก่า ให้ศิษย์เก่าและนักเรียนในพระราชานุเคราะห์มาใช้บริการ ทั้งยังมีกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน สาธิตการเล่านิทาน และสอนน้องบันทึกการอ่าน กิจกรรมพยาบาลส่วนใหญ่พบอาการไข้หวัดปวดท้อง มีบริการตรวจสุขภาพช่องปากและฟัน ครูและนักเรียนอายุ 12-18 ปีได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ครบทุกคนแล้ว โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ 4 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกกุหลาบสีแดงเนื่องในเทศกาลวันวาเลนไทน์ จากนั้นทอดพระเนตรการประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันที่โรงอาหาร มีผู้ปกครองช่วยประกอบอาหารวันละ2 คน โดยนักเรียนบ้านไกลนักเรียนจะเป็นผู้ประกอบอาหารเอง มีครูเวรกำกับดูแล ส่วนกิจกรรมการถนอมอาหารสาธิตการทำผักกาดดองลีซู เป็นการถนอมอาหารของชาวไทยภูเขาเผ่าลีซูหรือลีซอ มีทั้งแบบดองแห้งและดองน้ำ มีรสเปรี้ยวสามารถนำไปผัดหรือทำแกงได้ ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันผลผลิตยังไม่พอ เนื่องจากมีพื้นที่แปลงเกษตร 3 ไร่เป็นที่ลาดชัน มีโรงเรือนหลังคาพลาสติกป้องกันน้ำท่วมขังแปลงเกษตร นักเรียนจะจัดเวรดูแลแปลงผักไม้ผล เริ่มตั้งแต่การปลูก กำจัดวัชพืช รดน้ำเช้าเย็น ใส่ปุ๋ยบำรุง และเก็บผลผลิตส่งจำหน่ายผ่านสหกรณ์โรงเรียน นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงปลานิลในบ่อดินเลี้ยงสุกรเหมยซานเลี้ยงไก่ไข่ซึ่งครูสามารถบูรณาการการสอนวิชาต่างๆเข้ากับการทำเกษตรได้เช่นวิชาวิทยาศาสตร์สอนเรื่องสารอาหารของพืชเรื่องการสังเคราะห์แสงของพืชการเจริญเติบโตของพืชวิชาคณิตศาสตร์สอนการชั่งน้ำหนักผลผลิต สำหรับน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคภายในโรงเรียนและหมู่บ้านหัวแม่คำใช้น้ำจากฝายน้ำแม่คำมีกรมชลประทานจัดสร้างระบบส่งน้ำ3แห่งพร้อมถังพักน้ำความจุ150ลูกบาศก์เมตรจำนวน4แห่งปัจจุบันใช้การได้ดี นักเรียนทุกคนตั้งใจทำกิจกรรมและถวายรายงานผลการดำเนินงานในแต่ละจุดที่ตนเองรับผิดชอบได้ดีพูดจาฉะฉานชัดเจนแม้ว่าจะเรียนรวมกันหลายชนเผ่าแต่ทุกคนรักสามัคคีกันช่วยกันเรียนช่วยกันพัฒนาชุมชนและสถานศึกษาแห่งนี้ซึ่งเปิดสอนมานานกว่า50ปีให้ก้าวหน้าได้ต่อไป เวลา 19:22 น.เสด็จออกณอาคารอเนกประสงค์พระตำหนักดอยตุงอำเภอแม่ฟ้าหลวงทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ 1/2565 โดยที่ประชุมได้พิจารณาผลประกอบการและผลการดำเนินงานโครงการต่างๆประจำปี 2564 ได้แก่ โครงการพัฒนาทางเลือกเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนไทยเมียนมาการเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการพัฒนาทางเลือกที่ยั่งยืนทั้งในประเทศและระดับนานาชาติ โครงการร้อยใจรักจังหวัดเชียงใหม่การแก้ปัญหายาเสพติดและการพัฒนาการศึกษาในพื้นที่ดอยตุง รวมถึงได้พิจารณาแนวทางการดำเนินงานของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงที่ริเริ่มขึ้นใหม่เช่นการจัดการคาร์บอนเครดิตในป่าเพื่อส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนการพัฒนาพืชมูลค่าสูงและการให้คำปรึกษาด้านธุรกิจกับความยั่งยืน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีก่อตั้งมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อปี 2515 เพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของชุมชนทางด้านสังคมเศรษฐกิจและการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นนายกกิตติมศักดิ์ และมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงยังคงดำเนินงานสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้งในประเทศและต่างประเทศรวม 16 แห่งครอบคลุมทั้งการแก้ปัญหาความยากจนการแก้ปัญหายาเสพติดการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและการยกระดับคุณภาพการศึกษาในพื้นที่ห่างไกล
เมื่อแยกออกมาดูในด้านของธุรกิจ